สำคัญกับเด็กและเยาวชนบ้างในภาวะที่บ้านเมืองกำลังเดินไปสู่การปฏิรูป การศึกษาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเด็กและเยาวชนจริงหรือไม่ เด็กและเยาวชนรู้หรือยังว่าหน้าที่พลเมืองคืออะไร ประชาธิปไตยในฝันวาดและเขียนกันเองได้ไหม นักการเมืองที่ดีในทัศนะเป็นอย่างไร มีคำถามหรือจะฝากเรื่องไหนไปถึงผู้ใหญ่กันบ้าง โดยเฉพาะคำที่บิ๊กตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเยาวชนคืออนาคตของชาติค่ะ
การที่เรารู้หน้าที่ของเราเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรลงไปครับก็ไม่จำเป็นต้องมีกฎอะไรที่เขียนบอกเพราะว่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วครับ
การจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้สังคมหรือว่าตอบแทนสังคม หรือว่าทำเพื่อประโยชน์ภาพรวมสังคมมันต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกของคนไม่ใช่การบังคับครับ
จะคบเด็กสร้างบ้านครับก็ต้องฟังเด็กด้วย
นักการเมืองที่มีอยู่ปัจจุบันตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยควรจะเกษียณได้แล้ว
บางครั้งก็ต้องมองว่าเพราะเด็กเยาวชนคืออนาคตของชาติด้วยครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาฟังนะครับเขาฟังเด็ก แต่เขาไม่เอาไปทำเฉย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นายกหรือว่าลุงตู่บอกว่าเยาวชนเป็นอนาคตของชาติ ทิกก่อนเลยทิกรู้สึกยังไงไม่ได้ยินคำนี้
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่า ในถึงวันหนึ่งเนี่ยครับเยาวชนก็ต้องโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตครับซึ่งเมื่อพูดแบบนี้แล้วนะครับเยาวชนทุกคนก็ควรจะตระหนักและก็ควรจะรู้ว่าเราหน้าที่ของเราในอนาคตเนี่ยเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาประเทศเพราะว่าประเทศเป็นของทุกๆคนทุกคนมีส่วนในการพัฒนาประเทศด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
บุญว่าฟังดูแล้วภาระมันหนักหน่วงเอาไหม
หนักครับค่อนข้างหนักก็จะ
ค่ะ
แต่ว่าผมนอกจากว่าเขาบอกว่าเยาวชนเป็นอนาคตของชาติแต่ว่าเยาวชนเนี่ย15 ถึง 25 ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะรวมไปถึงเด็กด้วยเด็กและเยาวชนเป็นอนาคตของชาติถ้าเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กแล้วก็
อือหือ
ไต่ระดับขึ้นมาเป็นเยาวชนเนี่ยครับแล้วก็มาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นอนาคตที่ดีต่อคนต่อๆไปได้ครับ
ค่ะอัพว่าไงอัพไหวไหม
จริงๆจริงๆจะเรียกว่าอนาคตของชาติก็ไม่ใช่นะ สำหรับผมมันมองว่าเป็นปัจจุบันของชาติมากกว่า
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาระที่ถามว่าหนักไหมสำหรับมองว่าเป็นปัจจุบันของชาติและอนาคตของชาติจริงๆมองว่าไม่หนักเพราะทุกวันนี้เด็กก็มีส่วนร่วมกับในหลาย ๆ เรื่องอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเข้าไปทำได้เข้าไปร่วมไปจับมือผู้ใหญ่จับมือที่ไม่ได้ไปจับมือเฉยๆนะคือไปมีโอกาสร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองหรือว่าการทำงานต่างๆนะก็คงคิดว่าไม่หนักหน่วงถ้าเกิดเรามองภาพรวมของประเทศเป็นสำคัญแล้วก็ผลประโยชน์ของสังคมเป็นสำคัญ
ค่ะ
ก็คงไม่หนักมากสำหรับเด็กอย่างเราๆนะอย่างต้องเน้นว่าอย่างเราๆนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะมันจะมีเด็กหลาย
ค่ะ
ๆ กลุ่ม ที่มองว่าบางทีก็คิดว่าหน้าที่ของฉันไม่ใช่ หน้าที่ของฉันอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราก็คงจะเป็นหน้าที่ของเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หน้าที่ของเราเราบอกว่าวันนี้เราเป็นปัจจุบัน
ครับ
วันนี้บ้านเมืองเราอยู่ท่ามกลางการปฏิรูป
ครับ
อย่างเงี้ยอัพบอกว่าถ้าเราจะเสนอสักอย่างหนึ่งปฏิรูปอะไรที่อัพอยากจะเสนอ
จริงๆผมมองอาจจะมองภาพรวมไปเลยนะเราตอนนี้เรามีการปฏิรูปอยู่ประมาณ11 10แล้วก็อีกหนึ่งด้านที่เป็นด้านอื่นๆนะผมมองว่าจะเริ่มต้นเลยเราน่าจะเริ่มจากการปฏิรูปการศึกษาก่อนไหม
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราอยากเห็นสังคมที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันแล้วถ้าเกิดระบบการศึกษามันดีปลูกฝังให้เขาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมัน ไม่เกิดผลดีกับสังคมนะอย่างเงี้ยเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์กว่าไหมดีกว่าเรามาปฏิรูปปลายเหตุกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรากฐานของชีวิตเพราะนั้นเราก็ต้องทำรากฐานของชีวิตให้ดีก่อนเด็กถ้าบอกว่าเป็นทั้งปัจจุบันของชาติเป็นอนาคตของชาติเพราะนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนั้นการปฏิรูปด้านอื่นๆอาจจะไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำถ้าการศึกษาบ้านเรามีคุณภาพพอ
อืม ชีกล่ะชีกว่าปฏิรูปการศึกษาจะต้องทำยังไง
ครับผมก็ ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเราควรที่จะ กระจายความ มาตรฐานของโรงเรียนของทุกโรงเรียนในประเทศไทยครับให้มีมาตรฐานให้สูงขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องเทียบเท่ากันก็ได้ครับแต่อยากให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการที่
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยมีคุณภาพเด็กก็จะไม่ต้องไปวิ่งเข้าหาตัวเมืองที่ใหญ่หรือวิ่งเข้าหาโรงเรียนประจำจังหวัดครับการที่เด็กวิ่งเข้าหาโรงเรียนประจำจังหวัดเนี่ยข้อเสียก็คือทำให้ปริมาณนักเรียนเยอะขึ้นครับโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะรองรับได้บางครั้งอาจารย์ก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงครับคุณภาพของนักเรียนในโรงเรียนประจำจังหวัดเองก็จะตกลงด้วยครับในขณะเดียวกันโรงเรียนรอบนอกครับที่มาตรฐานไม่ดีนักเรียนไม่เรียนครับก็ทำให้โรงเรียนก็อยู่ไม่ได้ครับไม่มีคนเรียนครับแต่จริงๆข้อดีของการที่เรียนโรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับคำพูดที่บอกว่าครูก็คือผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่คนที่สองครับเพราะว่าการที่เรียนโรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยคุณครูก็อยู่ใกล้บ้านด้วยครับแล้วคุณครูก็จะรู้จักพ่อแม่คุณครูก็สามารถที่จะรู้ว่าเด็กคนนี้พื้นฐานเป็นอย่างไรแล้วก็จะสอนในด้านของคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังเด็กพัฒนาในทิศทางไหนครับผมว่าตรงนี้เป็นหัวใจหลักในการที่จะเด็กโตขึ้นได้อย่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็ถูกทิศทางด้วยครับ
อืม ค่ะบุญว่าเพียงพอไหมกับการปฏิรูปการศึกษาที่เรามองอยู่
การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานหลักๆเลย
ค่ะ
ที่เราต้องทำเป็นอันดับต้นๆแต่ในมุมมองของผมเนี่ยอยากจะให้ปฏิรูปในเรื่องของปากท้องความเป็นอยู่แล้วก็การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนื่องจากว่า ผมเนี่ยเติบโตในชุมชนแออัดหรือว่าในคนกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกว่าสลัมนะครับ
ค่ะ
ก็ในชีวิตในเมืองหลวงเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยความแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับปากท้องแข่งขันกับความเป็นอยู่ต่างๆซึ่งกลุ่มคนเนี่ยเขาจะมีอยู่3ระดับมีระดับร่ำรวยปานกลางแล้วก็ระดับยากจน
อืม อืม
ระดับร่ำรวยกับปานกลางเนี่ยเขาแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับความเป็นอยู่เนี่ย เขาสามารถเนี่ยที่จะมีชีวิตรอดแล้วก็สามารถจะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บแล้วก็ ใช้ชีวิตตามปกติได้ ได้ในส่วนหนึ่งแต่ว่ามันยังมีกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆอยู่ซึ่งเป็นกลุ่มคนยากจนก็คือกลุ่มคนในชุมชนแออัดหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาเรียกกันว่าสลัมเนี่ยจริงๆเราอยากจะใช้คำเปลี่ยนคำว่าสลัมเนี่ยเป็นคำว่าชุมชนแออัด
ค่ะ
มันเป็นการ คำแสลงสำหรับคนในละแวกนั้นกลุ่มคนนี้เขาก็จะขาดโอกาสมากมายและมันมีชุมชนอยู่เยอะแยะมากมายในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นร้อยๆชุมชนเป็นพันครัวเรือนเป็นแสนๆคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นซึ่งจริงๆอาจจะมากกว่าแสนอาจจะเป็นล้านด้วยซ้ำซึ่งอาจจะเป็นประชากรส่วนใหญ่ในกรุงเทพเลยก็ได้ซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยขาดโอกาสมากมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มอาชีพเรื่องของการศึกษาต่างๆมีเด็กที่ต้อง เป็นอาชญากรรมติดยาหรือว่าอาจจะ เกิดการเจริญเติบโตในทางที่ผิดเราอยากจะให้มีการปฏิรูปในเรื่องของชุมชนแออัดเหล่านั้น
ค่ะ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยกับ ได้โตมาจากที่นั่นแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่
อืม
จากมูลนิธิต่างๆมูลนิธิสุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทยซึ่งมาอุปการะผมแล้วก็มีการสั่งสอนวิธีการเจริญเติบโตมาอย่างที่ถูกที่ควรในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เข้ามาสอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัณโรคเรื่องของเอดส์เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนการป้องกันตัวจากยาเสพติด สิทธิเด็กต่างๆที่เราควรจะรู้ว่าเรามีข้อคุ้มครองอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ
ในเราเป็นเด็กเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพในประเทศเนี่ยเรามีข้อคุ้มครองอะไรบ้างที่เรา
อืม
สามารถที่จะเรียกร้องได้เมื่อเราถูกล่วงละเมิดหรือฉวยโอกาส
อืม
ความเป็นอิสรภาพของเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ ยังมีการศึกษาที่ตกหล่น ในชุมชนอีกมากมายมีเด็กที่ยังขาดโอกาสและไม่ได้เรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นความสำคัญในส่วนนั้นซึ่ง ทีมผมเนี่ยเติบโตมาในชุมชนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีการลงไปชุมชนกันค่อนข้างบ่อยแล้วก็ค่อนข้างประจำด้วย
งั้นก็แน่นอนแล้วว่าเราสามคนก็เห็นว่ามันควรจะปฏิรูปในเรื่องของคุณภาพชีวิตปฏิรูปการศึกษามีอีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องพูดอยู่บ่อยครั้งบอกว่า เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยต้องปฏิรูปค่านิยม เราว่ายังไงกับค่านิยม
จริงๆผมมองว่าค่านิยมมันจะเหมือน เด็กเอ๋ยเด็กดี10ข้อเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ลองเอาไม่ต้องถึงเด็กเอ๋ยเด็กดี10ข้อเอาแค่ศีล5ข้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครทำได้ครบทุกข้อเลยอะไรเงี้ย
เอาร้องได้ก่อนหรือเปล่าท่องได้ก่อนเปล่า
ใช่ 5ข้อเอาแค่ศีล5ข้อนะไหนจะเด็กดี10ข้ออีกแล้วก็มีค่านิยม12ประการจริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นตัวบ่งบอกเฉยๆเป็นลายอักษรที่บ่งบอกเฉยๆว่าจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะเป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ผมมองว่าถ้าจะปฏิรูปไอ้ค่านิยมเนี่ยไม่ต้องเริ่มไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่เลยฮะเอาแค่เด็ก ทำศีล5ข้อให้ได้ก่อนครับ
อือฮึ
บ้านเมืองเผลออาจจะไม่ต้องมีกฎหมายเลยสังคมไทยก็น่าอยู่ถ้าเด็กทำได้5ข้อนี่นะไอ้เรื่อง12ข้อหรือไอ้10ดีไอ้เด็กดีไอ้เด็กเอ้ยเด็กดี10ข้อเนี่ยก็ไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งเอาแค่5ข้อเนี่ยถ้าจะปฏิรูปนะปฏิรูปศีล5กันดีกว่า
ค่ะค่ะ อืม อ่ะศีลห้าก่อน
ให้เด็กทำได้ก่อน5 ข้อนี้สังคมไทยน่าอยู่แน่นอนเผลอ
อืม พี่ทิกว่าไงพี่ทิก
ครับก็สำหรับค่านิยมนะครับผมว่าก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนครับเพราะว่าการที่เรารู้ผิดรู้ถูกเนี่ยเราก็
ค่ะ
จะทำด้วยความที่ ความเคยชินทำโดยที่ไม่ต้องเกรงทำด้วยความที่เป็นธรรมชาติของเราเองครับแล้วพอเรารู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันถูกกาลเทศะถูก ความเป็นสิ่งถูกต้องในสังคมอะไรเงี้ยครับเวลาเราทำไปเราก็จะทำด้วยความที่ทำแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาขีดเส้นกรอบว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราไม่ควรทำสิ่งนี้เราควรทำเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้ควรทำครับการที่จะเปลี่ยนค่านิยมของคนทั้งประเทศเราได้นะครับเพราะมันต้องเริ่มจาก ตัวเราเองก่อนครับเราอย่าไปตีกรอบว่าคนนั้นต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้คนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้เราต้องทำเป็นตัวอย่างให้เห็นก่อนครับพอคนทำเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีคนก็อยากจะทำตามผมว่าพอเริ่มจากตัวเราเองแล้วขยายไปเรื่อยๆคนเห็นว่าดีคนทำตามอย่างนี้มันก็จะเกิดเป็นค่านิยมที่ดีได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพอเราก้าวเดินมาถึงตรงนี้เราจะบอกว่าวิชาหน้าที่พลเมืองที่มันจะถูกบรรจุลงไปในหลักสูตรที่เราจะต้องเรียนกันมันจะช่วยประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับเราได้ไหม
ครับหน้าที่พลเมืองเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับเพราะว่าเป็นจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะรู้ครับเพราะว่าการที่เรารู้หน้าที่ของเราเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรลงไปครับก็ไม่จำเป็นต้องมีกฎอะไรที่เขียนบอกเพราะว่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วครับแล้วพอทุกคนรู้หน้าที่ของพลเมืองเนี่ยบ้านเมืองก็จะน่าอยู่ครับดังนั้นมันเป็นวิชาที่ควรจะสอดแทรกไปในโดยตลอดเวลาของการที่เป็นนักเรียนนักศึกษาครับแล้วพอเราจบมาเราก็จะเป็น เยาวชนเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่รู้หน้าที่ของพลเมืองครับ
ค่ะดูเหมือนเราจะวางแบบแผนกันมาดีมากเลยอัพเรียนหรือเปล่าหน้าที่พลเมือง
จริงๆที่โรงเรียนมีชื่อวิชาว่าจิตอาสา
อ๋อค่ะ
แต่หลักสูตรน่าจะคล้ายๆกัน
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆอันนี้ขอเกริ่นก่อนว่าหน้าที่พลเมืองผมไม่อยากให้เรียนแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
จริงๆน่าจะมีการบูรณาการที่จะสอนให้เขาอย่างเช่นเนี่ยว่า ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยสมมตินะฮะสมมติ เราจะทำยังไงให้เด็กเขารู้ว่าการฆ่าสัตว์หรือการเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยมันไม่ดีมันก็ต้องเกิดจากการที่อาจารย์หรือว่าบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมีตัวอย่างหรือมีเคสที่สามารถให้เขาดูได้เห็นเป็นรูปธรรม ไม่จำเป็นต้องบอกว่าหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์คือรู้ว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ว่าถ้าเกิดทำฆ่าสัตว์แล้วมันจะได้ผลอะไรต่อมาเนี่ยคืออาจารย์ต้องสอนคือให้เด็กเขาเห็นแล้วเขาก็จะรู้เขาก็จะไม่ทำสำหรับตัวที่ผมเรียนเนี่ยคือจะมี2แบบคือแบบแรกคือการเรียนแบบทฤษฎียังไม่ใช่ปฏิบัติก็คืออาจารย์จะเอาโจทย์เอาข้อมูลความรู้มาให้ว่าให้การเป็นคนนี่ต้องทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่หน้าที่พลเมืองทั้งหมดแต่เขาจะสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในสังคมเนี่ยว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นการละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ส่วนการปฏิบัติก็คือการที่นี่แอบนี่เหน็บหน่อย <laughs> อาจารย์ก็จะเอาเธอไปทำอย่างนี้มาเธอไปซื้อนั้นอันนี้มาแล้วก็ไปบริจาคอะไรเงี้ยบางอย่างมันไม่ได้เกิดออกมาจากจิตใต้สำนึกของเด็กจริงๆเราอาจารย์หรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจะทำอย่างไรให้เด็กเขารู้สึกว่าเฮ้ยการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกนะไม่ใช่การบังคับแล้วก็เอาคะแนนให้อย่างนั้นไม่เกิดผลประโยชน์แน่นอนมันนอกจากนั้นมันจะเกิดภาพลบตามๆมาคือเด็กก็จะไม่
ค่ะ อืม อือฮึ อืม อืม
เข้าใจอาจารย์อะไรเงี้ยก็เป็นปัญหาต่อมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จิตอาสาหรือว่าหน้าที่พลเมืองหรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้สังคมหรือว่าตอบแทนสังคมหรือว่าทำเพื่อประโยชน์ภาพรวมสังคมมันต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกของคนไม่ใช่การบังคับครับ
ค่ะบุญล่ะถ้าบุญเทียบกับประสบการณ์ชีวิตเทียบกับสังคมที่เราเคยอยู่หน้าที่พลเมืองมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วเราได้ทำประโยชน์นั้นแล้วหรือยัง
หน้าที่พลเมืองใช่ไหมครับสำคัญมากก็ในมหาวิทยาลัยเนี่ย วิชานี้มีนะครับแต่ว่า จะไม่ได้ชื่อวิชานี้นะครับแต่ผมจำชื่อวิชาไม่ได้เป็นวิชาเลือกซึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่วิชาเอกที่ต้องเรียนทุกสาขา
มันดูห่างไกลไปไหมเป็นวิชาเลือกอืม
ใช่มันดูห่างไกลมากครับ จริงๆเนี่ยวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยควรจะบรรจุในหลักสูตรทุกๆหลักสูตรนะครับ
ค่ะ
ลงไปในทุกๆคณะด้วยก็จริงๆเนี่ยเขาจะคิดว่าคำว่าหน้าที่พลเมืองเนี่ยอาจจะเป็นเด็กๆนะครับในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมองว่าอ๋อเป็นที่เราต้องไปออกค่ายอาสาเปล่าไปทาสีโรงเรียนหรือเปล่าไปปลูกป่าไปอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยเขาจะมองไปในด้านนั้นจริงๆเนี่ยหน้าที่พลเมืองเนี่ยหรือว่าการทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยก็เหมือนกับคำว่า active citizen คือพลเมืองจิตสาธารณะ คือเราไปทำอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองประโยชน์กับครอบครัวประโยชน์กับชุมชนประโยชน์ต่อสังคมและคนรอบข้าง
อืม
ให้เขาเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยตัวผมเองก็ เลิกเรียนมหาลัยนะครับตอนเรียนมหาลัยเสร็จเลิกเรียนปุ๊บก็จะลงชุมชนแออัด ก็ดูแลชุมชนแออัดอยู่45ชุมชนพื้นที่จตุจักรหลักสี่มีเด็กที่ร่วมกับเราเนี่ย 3,400 คนเราไปทำอะไรแล้วก็จะลงไปในชุมชนไปสร้างเครือข่ายในชุมชนก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับพี่สอนน้องพี่สอนน้องเป็นยังไงเช่นเราลงไปเราไปให้ความรู้กับเด็กในชุมชนเนี่ยวันละ1ชั่วโมงตอนเย็นหลังเลิกเรียนเด็กเขามาทำอะไรแล้วก็
อืม
ดึงแกนนำเยาวชนใน มหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปช่วยด้วยมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยลงไปช่วยด้วยว่าอ๋อไปทำอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเรามีความรู้เรื่องของดิจิตอลมีเดียอาจจะเป็นความรู้ง่ายๆก็ได้เรื่องการผสมสีสีนี้ผสมสีนี้เป็นยังไงเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กเขารู้อ๋อว่าเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นการหยิบยื่นความรู้ให้กับเด็กที่ยังขาดโอกาสในชุมชนแออัดแล้วก็เราก็จะสอดแทรกในเรื่องของสิทธิเด็กด้วยให้เด็กเนี่ย รู้เรื่องว่าเขาเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายอย่างไรบ้างรู้แนวทางการป้องกันตัวเรื่องของการออมการออมเงินแล้วก็เรื่องของการสร้างกลุ่มอาชีพเช่นธนาคารขยะเราลงไปปุ๊บเรามีกรงขยะลงไป3อัน
อืม อืม กิจกรรมเยอะเนาะ
กรงขยะลงไป3อันเด็กๆก็จะมาเรียนกับเรากิจสิทธิเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยกับเราใช่ไหมครับแล้วก็จะบอกว่าจะไม่ให้เด็กเนี่ยทิ้งขยะ
อืมค่ะ
ลงในชุมชนหรือแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ
เมื่อมีขยะเนี่ยเด็กๆหิ้วมา
อืม
ทิ้งกับขยะกับเราเราจะจับแย
ค่ะอืม
กปุ๊บเราก็จะดูว่าอ๋อน้องคนนี้มีขยะมาเท่านี้นะมีพลาสติกเท่านี้เท่านี้แล้วเราก็จะดูว่าพลาสติกเท่าไหร่ชั่งไว้ เรานำเนี่ยไปขาย
อืม
เอาขยะเหล่านี้ไปขายนะครับแล้วก็นำเงินมาให้กับน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็บอกให้น้องๆเนี่ยปันการออมตั้งแต่1บาทถึง5บาทต่อการขายขยะได้1ครั้งเมื่อยอดสะสมถึงเท่านี้ปุ๊บน้องจะได้รางวัลมันจะเป็นการ
อืม
ฝึกให้น้องเนี่ย รู้จักการออมเงินด้วยรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยมีอาชีพไม่มองข้ามอาชีพต่างๆบางคนเนี่ยเขามองข้ามอาชีพ เก็บขยะเป็นอาชีพที่ต่ำมากเลย
ค่ะ
แต่จริงๆการอาชีพเก็บขยะแยกของเก่าเนี่ยเป็นไม่ใช่อาชีพที่ต่ำนะครับเป็นอาชีพทั่วไปและเป็นอาชีพสุจริตด้วย
อืม
อาชีพเหล่านี้ครับถูกมองข้ามแล้วก็ดูถูกว่ามันเป็นอาชีพที่ต่ำแต่ในขณะเดียวกันพวกค้ายาเสพติดเนี่ยประกาศตัวโจ้งๆไปว่าเขาค้ายาอย่างภาคภูมิใจ ทั้งๆที่เป็นอาชีพสุจริตแต่ว่าคนเหล่านั้นอ่ะคนในส่วนใหญ่เนี่ยกลับมองว่าอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับ เก็บขยะเนี่ยเป็นอาชีพที่ต่ำเราก็พยายามที่จะลงไปสอนเนื้อหากิจกรรมต่างๆให้กับเด็กที่ยังขาดโอกาสเนี่ยให้รู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพเรื่องของการป้องกันตัวสิทธิเด็กและการศึกษาที่ยังขาดโอกาสอีกมากมาย
ค่ะโอเคงั้นแสดงว่าเราก็รู้ว่ามันเป้าหมายมันเป็นยังไงอะไรควรจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงยังไงปฏิรูปแน่นอนมันจะต้องพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นวันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือระบบการเมืองไทย เยาวชนวันนี้มองการเมืองมองนักการเมืองแล้ววาดฝันไว้ไหมว่านักการเมืองที่ดีนักการเมืองที่โปร่งใสนักการเมืองที่เป็นในระบอบประชาธิปไตยควรเป็นยังไงเอาพี่อัพก่อนดีกว่าถ้าทางยิ้มยิ้มเหมือนอยากตอบ
จริงๆเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับทางการเมืองมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แทบจะทุกรัฐบาลเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
ก็มี ในแต่ละรัฐบาลที่มาบริหารก็จะมีตำแหน่งในทางการเมืองเหมือนกันที่เข้าไปทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็ในใจรู้สึกว่า นักการเมืองที่มีอยู่ปัจจุบันตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยควรจะเกษียณได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอาคนเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เข้าไป มีครั้งหนึ่งเมื่อตอนประมาณธันวาพฤศจิกาธันวาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ผมไปพบดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานยกร่างรัฐธรรมนูญไปพบกับท่านเลยแล้วก็มีการแถลงข่าวร่วมกันเลยที่รัฐสภา
ค่ะ
บอกว่าถ้าปฏิรูปการเมืองครั้งเนี้ย จากสสเนี่ยจาก35ลดเหลือ25ได้ไหม เราจะได้
จำนวน
หมายถึงอายุ
อ๋อค่ะอืม
ของคนที่จะไปสามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นได้
อ๋อค่ะ
เขาก็เลยถามผมว่าทำไม
อืม
ผมก็เลยตอบไปว่าเราอยากเห็นเด็กคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปทำงานแทนที่คนรุ่นเดิม ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาพบเจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายแม้กระทั่งผมเอง
อืม
อาจจะดูสวยหรูทำงานนั่นนี่มากมายทำกิจกรรมมากมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเจอปัญหาเหมือนกันเราเป็นนักเรียนเราก็เจอปัญหาในสิ่งที่เราเป็นนักเรียนเราอยู่ที่บ้านเราก็เจอปัญหาครอบครัวเราอยู่ในหน้าที่การงานเราก็เจอปัญหาในหน้าที่การงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาเหมือนกันอาจจะน้อยกว่าผู้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่รู้อะไรเลย
อืม ค่ะ
ก็รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเป็นเด็กรุ่นใหม่ได้ไหมที่จะเข้าไปทำงานแทนที่ตรงนั้น
ค่ะ อืม
แต่จะต้องมีเทรนเนอร์ดีๆหน่อยนะมาดูแล
นี่
<laughs> ก็เลยอยากให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่อายุ 25 ปี
อืมค่ะ
ยิ่งน้อยมากเนี่ยผลประโยชน์เขาจะน้อย
ค่ะ
คือยิ่งคนโตไปเรื่อยๆมันจะมีเรื่องของธุรกิจเรื่องของนั่นนี่เข้ามาเพราะฉะนั้นการเข้าไปดำรงตำแหน่งเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันเอาเด็กนี่แหละที่ยังไม่รู้จะไปแสวงหาผลประโยชน์อะไรเนี่ยเข้าไปทำงานแทนที่แล้วเขาก็จะเจอปัญหาเขาก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างน้อยเป็นปากเป็นเสียงให้คนที่ทำงานอยู่ในนั้นได้แก้ไขปัญหาจริงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทุกรัฐบาลผมไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลไหนนะทุกรัฐบาลจะพูดว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยผ่านแค่สื่อมวลชนเท่านั้น
อืม
จบจากสื่อมวลชนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะไม่มีการส่วนร่วมเกิดขึ้นต่อ ยกตัวอย่างเคสผมเนี่ยเลยที่เพิ่งเจอกันเลยเนี่ยก็คือเราเข้าไปยื่นหนังสือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วปุ๊บอยากจะให้มี 1 2 3 4 5 เขาก็บอกจะให้มี 1 2 3 4 5 เหมือนกันสุดท้ายก็ผ่านบอกผ่านสื่อมวลชนไปแล้วก็ไม่ได้ทำต่ออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นปัญหาว่าอย่าให้มีแค่การส่วนร่วมผ่านสื่อมวลชนหรือว่าเป็น
อืม
paper เท่านั้นต้องเอาข้อเสนอหรือว่าข้อที่เราเสนอไปหรือว่าคุณที่คุณบอกเนี่ยว่าจะทำนู่นทำนี้ต้องทำให้ได้จริงๆแล้วมันจะเป็นประโยชน์
นี่อาจารย์บวรศักดิ์ได้ยินปะเนาะ <laughs> พี่ทิกล่ะพี่ทิกว่าไง
ครับผมก็มองว่าปัจจุบันนี้ครับทุกอย่างมันก้าวไปค่อนข้างเร็วครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับดังนั้นความคิดของคนเราก็จะเปลี่ยนไปเยอะครับแล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าจะคบเด็กสร้างบ้านครับก็ต้องฟังเด็กด้วยครับดังนั้นก็คือหมายความว่าบางครั้ง
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
ผมก็ไม่ได้มองว่าทางรัฐบาลหรือว่าผู้ใหญ่ในสังคมอาจจะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าคือบางครั้งก็อาจจะยึดติดกับธรรมเนียมปกติธรรมเนียมเดิมๆหรือว่ารูปแบบแบบปกติที่ทำมาโดยตลอดครับแต่ว่าพอมีความคิดของเด็กที่เปลี่ยนแหวกแนวไปปุ๊บก็จะถูกบล็อกถูกกันโดยตลอดดังนั้นการที่แสดงความคิดเห็นของเด็กหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็อย่างที่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับความคิดมันก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆมันก็ไปไกลกว่าที่เราจะหลายๆคนเริ่มจะตามไม่ทันแล้วดังนั้นการที่ยึดลองเปลี่ยน บางกิจกรรมบางรูปแบบของการดำเนินงานมาเป็นในสไตล์ที่เด็กได้ลองออกแบบเยาวชนได้คิดได้
อืม
มีหลายๆเวทีที่เยาวชนได้ถกเถียงได้ลองครับได้แสดงความคิดเห็นได้โชว์ศักยภาพให้ผู้ใหญ่ได้เห็นแล้วนะครับว่าเด็กเขาคิดอย่างไรครับแล้วลองค่อยๆปรับดูค่อยๆเปลี่ยนดูครับมันเป็นอาจจะไม่ได้พัฒนาเห็นผลซะทีเดียวครับแต่ผมว่ามันก็ยังได้เห็นว่าพอเปลี่ยนตรงนี้มันจะเกิดข้อบกพร่องอะไรพอเปลี่ยนตรงนี้มันมีข้อดีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันถึงจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงครับถ้าสมมุติเรายึดหลักเดิมๆหลักปกติมันก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่ดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ได้มีช่องทางเข้าไปมีส่วนบ้างอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
การให้โอกาสครับเพราะว่าก็อย่างที่ว่าอาจจะคบเด็กสร้างบ้านครับก็ต้องฟังเด็กดังนั้น เด็กเนี่ยการที่เด็กจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้เนี่ยบางครั้งผู้ใหญ่ก็จะเห็นว่าอายุน้อยไม่ควรทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็ต้องมองว่าเพราะเด็กเยาวชนคืออนาคตของชาติด้วยครับดังนั้นลองค่อยๆสอนค่อยๆเรียนรู้บางครั้ง
ค่ะ
ข้อผิดพลาดต่างๆมันเลยทำให้เราโตขึ้นเราเข้มแข็งแล้วเราก็พัฒนาประเทศได้ในอนาคตครับดังนั้น
ค่ะค่ะ
ก็ฝากให้กับ ผู้ใหญ่ได้ลองเปิดรับเด็กบ้างก็ดีครับ
ค่ะฟังมุมพี่บูลบ้าง
ครับ
<laughs> พี่บูลว่าไง
ก็ผมเห็นด้วยกับพีคนะครับ
อืม
ในเรื่องที่ว่ารับฟังเด็กแต่จริงๆเนี่ยรัฐบาลทุกๆยุคเลยนะครับก็มันจะมีเวทีร่วมระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีเวทีเด็กและเยาวชนที่จัด รู้สึกว่าจะจัดมา 5-6 ครั้งแล้ว
อืม
เวทีเด็ก
ใช่ใช่อืม
เวทีเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยที่
ค่ะ
จะเอาข้อเสนอของเด็กเนี่ยไปให้ผู้ใหญ่เพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยไปรับฟังแล้วก็ทำต่อ
อืม
จริงๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาฟังนะครับเขาฟังเด็ก แต่เขาไม่เอาไปทำเฉยๆอันนี้คือเด็กเนี่ยเสนอทุกปีทุกปีผู้ใหญ่ก็รับฟังรับฟังมารับฟังมาแต่ว่าข้อเสนอที่เด็กๆได้ร่วม
อืม
เสนอไปเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปทำหรืออาจจะนำไปทำแต่ไม่ได้ทำหมด แต่ว่าเป็นข้อคิดเห็นที่เด็กเนี่ยกระเทาะออกมาแล้วซึ่งว่ามันน่าจะดีแต่ผู้ใหญ่รับฟังเฉยๆแล้วก็ไปทำบ้างไม่ทำบ้างจริงๆเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยจูงมือแล้วก็เดินไปพร้อมกันนะครับระหว่างทำงาน
ค่ะ
ก็เมื่อมีเวทีต่างๆหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ผู้ใหญ่เนี่ยต้องลงไปทำเนี่ยดึงเด็กและเยาวชนเข้าไปด้วยไปร่วมด้วยเพราะว่ามันเป็นคนละยุคคนละสมัยกันเป็นคนละ generation กันความคิดมันอาจจะต่างกันแต่ว่า
อืมอืม
ในมุมมองของเด็กที่เป็นเด็กรุ่นใหม่หรือว่ายุคใหม่กับความคิดของผู้ใหญ่เนี่ยที่เขามีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะเอาข้อดีของกันและกันเนี่ยมาเสริมกันแล้วก็นำไปพัฒนาต่อกันได้ ดีกว่าผู้ใหญ่ไปทำอีกทางหนึ่งผู้ใหญ่เด็กไปทำอีกทางหนึ่งแล้วเอาต่างเอาพอดีของตัวเองมาเจอกันร่วมกันทำไปเลยดีกว่ามันจะได้มี การแก้ไขในระหว่างจุดนั้นได้ในทันทีด้วย
เอางี้ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราจะต้องสะท้อนออกไปให้ผู้ใหญ่ฟังสักเรื่องหนึ่งเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนเราอยากจะบอกเรื่องอะไรกับเขา
สะท้อน ให้ผู้ใหญ่ฟังใช่ไหมครับว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ก็จะเป็นในเรื่องของการลงไปให้โอกาสกับคนที่ยังขาดโอกาสอยู่มากมาย
อืม
คนที่ ยัง เข้าไม่ถึงโอกาสนั้นนะครับซึ่งมีอยู่มากมายเยอะแยะไปหมดซึ่งอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยเสาะหาแล้วก็ลงไปทำจริงๆลงไปช่วยจริงๆไม่ใช่ส่งหน่วยงานลงไปทำแค่เบื้องหน้าแล้วก็ขาดหายไปไม่ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องลงไปดูข้อมูลจริงๆลงไปปฏิบัติจริงๆถ้าจะลงชุมชนจะลงไปตัวเมืองชนบทหรือว่าไปพื้นที่ต่างๆเนี่ยลงไปให้สุดครับลงไปให้ทุกซอกทุกมุม
ค่ะ อืม
ดึงคนที่ขาดโอกาสเนี่ยออกมาให้เขามีโอกาสจริงๆให้เขามีคุณค่าในชีวิตจริงๆ
อืม อืม
ทำให้ตัวเองมีคุณค่าแล้วก็คนรอบข้างมีคุณค่าแล้วก็จะทำให้ชีวิตแล้วก็สังคมมีคุณค่าด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าจะต้องบอกกับเด็กและเยาวชนล่ะวันนี้เราจะต้องทำอะไร
วันนี้เราจะต้องทำอะไรใช่ไหมครับก็ เรา เหมือนกันนะครับก็คือ
ให้เกิดประโยชน์กับบ้านกับเมืองกับชาติกับตัวเองกับครอบครัวกับชุมชน
ทุกคนเนี่ยเขามีเวลาเท่ากันอยู่แต่ว่า
<laughs> ค่ะ
24 ชั่วโมงเนี่ยมัน
อืม
บางคนเนี่ยเขาจะหนักไปทั้งเรื่องเรียนบ้างเรื่องกิจกรรมบ้างแต่จริงๆเนี่ยแบ่งเวลาให้เหมาะสมครับ
อืม อืม ค่ะ
การเรียนเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับ
อืม
คือจริงๆเนี่ยการเรียนอ่ะ มันสำคัญแต่ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเราควรจะแบ่งเวลาให้กับกิจกรรมด้วยที่เขาบอกว่ากิจกรรมเป็นสื่อนำของความสำเร็จใช่ไหมครับลงไปช่วยเหลือต่างๆลงไปพัฒนาคนต่างๆนะครับเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยเราได้รับโอกาสมาเนี่ยเราควรใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไปดึงคนรอบข้างเนี่ยให้มีโอกาสกับเราได้ด้วย แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีต้นทุนน้อย แล้วไม่เท่ากันอาจจะน้อยใจว่าตัวเองเนี่ยมีต้นทุนน้อยมากเลยจะทำยังไงเพื่อให้แบบมีโอกาสไปช่วยคนอื่นหรือว่ามีโอกาสที่พัฒนาตนเองนะครับถ้าเรา มีน้อยกว่าคนอื่นนะครับเราต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำให้เนี่ยตัวเองมีคุณค่าและคนรอบข้างมีคุณค่าได้
ค่ะ อืม
จึงอยากให้เยาวชนเนี่ย หาโอกาสนะครับลงไปช่วยเหลือคนอื่นลงไปทำกิจกรรมต่างๆที่เกิดการพัฒนาตัวเองและพัฒนาสังคมให้ชุมชนและก็สังคมเนี่ยยั่งยืนได้ในอนาคตครับ
ค่ะ อัพล่ะอัพอยากจะบอกกับผู้ใหญ่ว่าอะไรอยากจะบอกกับเด็กว่าอะไร
จริงๆเมื่อกี้บอกเรื่องการด้อยโอกาส ผมก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องของการศึกษา เพราะมันคือรากฐานของชีวิตสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องของการได้โอกาสถ้าเกิดเด็กได้รับการศึกษาดีเนี่ยแน่นอนว่าการทำงานที่ในอนาคตเนี่ยมันก็จะดีตามด้วยเพราะฉะนั้นวงจรชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันก็จะดีทั้งหมด ตอนนี้เราเกิดจากครอบครัวไม่พร้อมขออนุญาตพูดวงจรหน่อยนะฮะสมมติว่าครอบครัวไม่พร้อมเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยมันก็เด็กส่งเข้าสู่ระบบการศึกษา แล้วถ้ายังได้รับการศึกษาไม่ดีเนี่ยมันก็จะวนกลับมาการสร้างครอบครัวอีกเหมือนเดิมเด็กที่เขาได้รับการศึกษาไม่ดีเขาก็จะกลับมาสร้างครอบครัวที่มันไม่พร้อมเหมือนกัน
อืม อืม อืม
มันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากครอบครัวเริ่มต้นจากการศึกษาเนี่ยวงจรชีวิตมันก็จะดีแน่นอน
อืม
มันก็จะเน้นเรื่องการศึกษาเพราะเมื่อกี้เน้นเรื่องผู้ด้อยโอกาสแล้วผมเรื่องการศึกษาบ้าง
อ่า
ส่วนที่จะฝากเด็ก
อืม
รุ่นเดียวกันเพื่อนๆพี่ๆจะฝากไว้ 2เรื่อง
อืม ค่ะ
2กลุ่ม2กลุ่ม
ฟังค่ะ
เรื่องเดียวกันแต่2กลุ่มเรื่องแรกก็คือเรื่องของเด็กเรียนเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงทำให้นึกออกถึงเพื่อนผมหลายๆคนจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่
อย่างของชีวิต
ทั้งหมดของชีวิต
อืม
มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่กับส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันอย่างมีความสุขไม่ใช่อยู่กับมันกับการแข่งขันการศึกษาไม่ใช่การแข่งขันนะในรัฐธรรมนูญฉบับเก่าเนี่ยระบุว่าเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะเกิดการแข่งขันทั้งหมดเลยผมก็ยังมีความคิดอยู่เลยนะถ้าเด็กมันอยากจะเข้ามอดังๆเราก็เปลี่ยนชื่อ ให้เป็นชื่อเดียวกันทั้งประเทศเลยไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน อย่าให้เกิดการแข่งขันในระบบการศึกษาเลยเพราะเด็กมันจะเกิดความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้น
อืม
วันนี้ที่เด็กเห็นแก่ตัวกันเพราะมันแข่งขันกันเนี่ยฮะฉันจะต้องแย่งที่นั่งตรงนี้ฉันต้องเข้าที่นั่นที่นี่แล้วเด็กที่ไม่มีโอกาสล่ะเด็กคนที่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนพิเศษได้ไปเรียนในมหาลัยเรียน
อืม
พิเศษดีๆเรียนในสถานศึกษาที่ดีๆเนี่ยโอกาสเขาก็จะน้อยลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้การศึกษามันเป็นการแข่งขันกันเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมในห้องเรียน
อืม
อีกเด็กอีกกลุ่มหนึ่งคือเด็กกิจกรรมเหมือนผม มันจะมีเด็กที่ทำกิจกรรมแบบกิจกรรมไปเลยอะฮะ
ค่ะ
โดยที่อย่าให้การเรียนมากระทบกิจกรรม <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้น่าเป็นห่วงดีแล้วที่ทำกิจกรรมแต่ว่าอย่าลืมเรื่องเรียนเป็นสำคัญเพราะอย่างน้อยมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันผมเองก็เคยเกือบจะลืมเรื่องเรียนไปเหมือนกันแต่ว่าก็กลับเข้าไลน์ได้เพราะว่ามีเพื่อนที่เฮ้ยคอยช่วยเหลือกันกับเฮ้ยเธอก็ต้องเข้าเรียนบ้างนะในทุกวันนี้ก็ยังอาทิตย์หนึ่งจะโผล่ไปวันสองวัน <laughs> ห้องงานเยอะเลยแต่ว่าก็ไม่ลืมหน้าที่บางทีมีงานมีอะไรก็ช่วยเหลือกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็
อืม เหมือนจะเดินสายกลางแล้วกลับไปศีลห้าเนอะ
<laughs> ครับก็อยากฝาก2กลุ่มนี้กลุ่มที่เรียนเลยก็อย่ามองว่าเพื่อนเป็นคู่แข่งขันของคุณอย่ามองอย่างนั้นเพราะนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวทันที
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เด็กกิจกรรมอย่ามองว่ากิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันอย่าเป็นแค่ทั้งหมดของชีวิตให้มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะคุณไม่ได้ทำกิจกรรมตลอดวันนี้ถ้าเกิดคุณทำกิจกรรมตลอดเลิกทำงานนะฮะไม่ต้องมี
ค่ะ
15,000 แล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> ทำกิจกรรมไปเลยครับผมฝาก
อืม สุดท้ายพี่ที
ครับผมก็สิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่นะครับก็ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับผมแล้วผมก็เห็นข้อแตกต่างระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดค่อนข้างมากครับผมก็มองว่า ในจุดจุดหนึ่งของคนเราครับถ้าสมมติเรียนจบแล้วครับแล้วก็พอจะเลือกงานที่จะทำแล้วครับมันก็จะถ้าในเรียนในสายของวิทยาศาสตร์หรือสายของวิศวะวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเป็นสายงานที่เฉพาะครับต่างจังหวัดก็จะไม่มีงานทำเลยครับดังนั้นก็เลยทำให้รูปแบบคือทุกคนก็จะวิ่งเข้าในกรุงเทพหมดครับความหนาแน่นก็จะเข้าสู่กรุงเทพครับผมก็เลยอยากบางครั้งอยากจะ
อืม
เสนอว่าการที่เรากระจายความเจริญไปให้กับต่างจังหวัดได้มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างบ้างครับอย่างเช่นจังหวัดผมเป็นจังหวัดเล็กๆครับอยู่ภาคเหนือครับก็ แทบจะไม่มีเกี่ยวกับถ้าสมมุติจะจบด้านสายวิทยาศาสตร์อย่างผมมาครับก็ได้แค่เป็นครูหรือเป็นอาจารย์ครับนอกจากโรงงานหรืออะไรอย่างนี้เกี่ยวกับการวิจัยต่างๆที่เป็นของรัฐบาลหรือว่าเป็นของเอกชนก็ไม่มีเลยครับดังนั้นงานก็จะไม่เหลือครับไม่มีอะไรให้ทำในต่างจังหวัดครับดังนั้นผมว่าถ้าเรากระจายความเจริญไปให้กับต่างจังหวัดบ้างครับความหนาแน่นของกรุงเทพก็จะน้อยลง
ค่ะ
คนก็จะกลับไปบ้านเกิดมากขึ้น
อืม
บ้านเกิดก็จะพัฒนามากขึ้นด้วยครับไม่งั้นการที่ทุกคนวิ่งเข้ากรุงเทพแบบนี้บ้านเกิดเองก็แทบจะไม่เหลือใครมาพัฒนาดูแลต่อเหมือนกัน
ค่ะ
ครับก็จะเหลือแต่คนที่จบสายสังคมมาเรียนมาทำงานต่อมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม งั้นพี่ที่จะกลับไปอยู่บ้านไหมบ้านอยู่จังหวัดอะไร
ครับ อยู่จังหวัดแพร่ครับ
อ่า ทำแล้วอย่าลืมกลับไปนะ
อย่าลืมไปลงนายกอบต
ครับผม
<laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเสียงสะท้อนถึงผู้ใหญ่ที่เราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงที่เราจะได้มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นขอบคุณค่ะสำหรับมุมสะท้อนวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ